ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังฐานดิจิทัลพอดแคสต์โดยฐานเศรษฐกิจ นี่คงเป็นฝันร้ายครั้งที่สองของพรรคก้าวไกลที่ต้องบอกว่าเป็นฝันร้ายครั้งที่สองก็เป็นเพราะว่าสมาชิกและสสของก้าวไกลในวันนี้ส่วนใหญ่เป็นอดีตของพรรคอนาคตใหม่ ฝันร้ายครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อสี่ปีที่แล้วเมื่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนำทีมพรรคอนาคตใหม่คว้าที่นั่งในสภาได้แปดสิบเอ็ดที่นั่งแต่ทำหน้าที่ได้ไม่นานศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินให้นายธนาธรหยุดปฏิบัติหน้าที่ทำให้สมาชิกภาพของนายธนาธรสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาเหตุเป็นเพราะนายธนาธรถือหุ้นสื่อ การถือหุ้นวีลัคมีเดียของนายธนาธรในครั้งนั้นเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ให้กับพรรคอนาคตใหม่ แม้นายธนาธรจะมีข้อโต้แย้งอย่างไรแต่สุดท้ายต้องพ้นจากการเป็นสส โดยศาลรัฐธรรมนูญได้อธิบายไว้สองประเด็น ประเด็นแรกคือพรบการพิมพ์หนังสือพิมพ์หมายความรวมถึงนิตยสารและไม่มีการจดแจ้งยกเลิกก่อนวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นวันส่งบัญชีรายชื่อผู้สมัครสส ประเด็นที่สองการที่นายธนาธรบอกโอนหุ้นให้นางสมพรซึ่งเป็นมารดาตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม หกสอง แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่ามีการโอนหุ้นก่อนวันที่ หก กุมภาพันธ์ หกสอง ซึ่งเป็นวันส่งบัญชีรายชื่อผู้สมัครสส แต่มีข้ออ้างว่าไม่มีนักบัญชีดำเนินการนั้นฟังไม่ขึ้นเพราะที่ผ่านมาบริษัทวีลัคมีเดียได้ดำเนินการผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งไม่มีความยุ่งยากแต่อย่างใด ในสองประเด็นหลักนี้ทำให้นายธนาธรยังถือหุ้นสื่อในวันที่ตัวเองนั้นลงสมัครรับเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมาเทียบเคียงกับกรณีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลแล้วแทบจะคล้ายกันต่างกันที่รายละเอียด ก่อนอื่นมาย้อนดูเหตุการณ์การถือหุ้น ไอ ที วี ของนายพิธากันก่อน เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนายนิก แสงสิรินาวินผู้สมัครสสกทมพรรคภูมิใจไทยอดีตสมาชิกและผู้สมัครสสของพรรคอนาคตใหม่เมื่อปี หกสอง โพสต์ผ่านทวิตเตอร์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวให้หัวหน้าพรรคที่มีหุ้น ไอ ที วี สี่หมื่นสองพัน หุ้นมอบตัวกับกกต.โดยระบุข้อมูลของบริษัท ไอ ที วี ที่แจ้งต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในปี หกหก ที่ระบุประเภทธุรกิจว่าเผยแพร่ภาพยนตร์วิดีทัศน์และรายการโทรทัศน์วัตถุประสงค์สื่อโทรทัศน์และไล่เลี่ยงข้อมูลของบริษัท ไอ ที วี ทั้งข้อมูลการจดทะเบียนและผู้ถือหุ้น ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการประชุมผู้ถือหุ้นสามัญประจำปี หกหก ของ ไอ ที วี ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยในบันทึกการประชุมระบุว่านายพานุวัฒน์ขวัญยืนอดีตลูกน้องของนายนิก และเป็นผู้ที่ได้รับโอนหุ้นจากนายนิก ถามประธานในที่ประชุมว่าบริษัท ไอ ที วี มีการดำเนินงานเกี่ยวกับสื่อหรือไม่ โดยนายคิมสิริทวีชัยประธานที่ประชุมบอกว่าปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท จึงเป็นที่เข้าใจว่าบริษัท ไอ ที วี ยังคงประกอบธุรกิจสื่อ ล่วงเลยผ่านมาถึงเดือนพฤษภาคมในวันที่ เก้า ก่อนการเลือกตั้ง ห้า วัน นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสวปัจจุบันเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ยื่นคำร้องกับกกต.กล่าวหาว่าพิธาถือครองหุ้นสื่อเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่ และในวันเดียวกันนายพิธาได้โพสต์ข้อความชี้แจง การถือครองหุ้นดังกล่าวถือในฐานะผู้จัดการมรดกและไม่มีความกังวลเรื่องนี้แต่อย่างใดได้ปรึกษาและแจ้งต่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ไปนานแล้ว ในวันที่ สิบ พฤษภาคม หกหก ไอ ที วี ได้มีการยื่นแบบส่งงบการเงินต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า โดยมีการเปลี่ยนแปลงประเภทของธุรกิจซึ่งระบุในงบการเงินปี หกหนึ่งถึงหกสอง ว่ากิจกรรมของบริษัทโฮลดิ้งที่ไม่ได้ลงทุนในธุรกิจการเงินเป็นหลักเป็นสื่อโทรทัศน์ ผลิตสินค้าหรือบริการประเภทสื่อโฆษณาและผลตอบแทนจากการลงทุน ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่ากกต.ได้มีการรับเรื่องไปตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วแต่ยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไร มาจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก หลังจบการเลือกตั้งพรรคก้าวไกลคือพรรคที่ได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่งได้สสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนนำไปสู่การจับมือกับพรรคต่างๆเพื่อจัดตั้งรัฐบาล ในระหว่างนั้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนมีผู้ร้องอีกหลายคนยื่นคำร้องกล่าวหานายพิธากรณีถือครองหุ้น ไอ ที วี ในระหว่างนี้สื่อต่างๆนำเสนอข้อมูลและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่า ไอ ที วี ไม่ได้มีการดำเนินกิจการมากว่า สิบ ปีแล้ว ในเดือนมิถุนายนนายพิธาได้ตอบโต้กรณีดังกล่าวและระบุว่ามีการโอนหุ้น ไอ ที วี ในฐานะผู้จัดการมรดกให้แก่นายภาสินลิ้มเจริญรัตน์น้องชายซึ่งเป็นทายาทเรียบร้อยแล้ว ยืนยันการโอนหุ้นไม่ได้เป็นการหลีกหนีความผิดแต่อย่างใด แต่เป็นการป้องกันไว้ก่อนเพราะมีความพยายามในการฟื้นคืนชีพ ไอ ที วี ให้กลายเป็นบริษัทสื่อ แต่มีเรื่องที่หักมุมกว่านั้นเพราะว่าในวันที่ เก้า มิถุนายน หกหก กกต.ได้ตีตกคำร้องกล่าวหาของนักร้องเรียนทั้งหมดโดยให้เหตุผลว่าเป็นการยื่นคำร้องเกินกำหนดเวลาก่อนการเลือกตั้งปี หกหก และกกต.ได้มีการตั้งคณะกรรมการไต่สวนและสืบสวนกรณีกล่าวหานายพิธาว่ารู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์แต่ยังรับสมัครเลือกตั้งสสตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หมายความว่ากกต.จะเป็นผู้ดำเนินการร้องเองและดำเนินการเองทั้งหมด ต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกหก รายการข่าวสามมิติได้มีการนำเสนอคลิปวิดีโอบันทึกการประชุมทางอิเล็กทรอนิกส์ผู้ถือหุ้นประจำปี หกหก ของ ไอ ที วี โดยนายคิมประธานกรรมการบริษัทตอบถึงสถานะการทำสื่อของ ไอ ที วี ว่า ตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆซึ่งรอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อน สวนทางกับบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้นปี หกหก ที่มีการเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ ไอ ที วี ก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นสื่อต่างนำเสนอข้อเท็จจริงยังรวมไปถึงการเปิดเผยเอกสารงบการเงินที่มีการเปลี่ยนกิจกรรมของบริษัทที่ไม่ตรงกับเอกสารก่อนหน้านี้ วันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี หกหก บริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชนหรือ InTouch ผู้ถือหุ้นใหญ่ ไอ ที วี ออกหนังสือชี้แจงกรณีที่รายงานการประชุมไม่ตรงกับคลิปว่ากำลังสอบสวนข้อเท็จจริง ส่วนทางด้านนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลแถลงข่าวยืนยันว่ามีขบวนการอยู่เบื้องหลังในการฟื้นคืนชีพ ไอ ที วี ให้กลายเป็นสื่อเพื่อสกัดกั้นไม่ให้ก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลและไม่ต้องการเห็นพิธาเป็นนายก โดยถามถึง InTouch ว่ารับทราบเรื่องแก้บันทึกการประชุมครั้งนี้หรือไม่ ขณะเดียวกันในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมนักร้องอีกหลายคนได้ทยอยเข้ายื่นเอกสารเพิ่มเติมให้กับกกต.แม้ว่ากกต.จะเคยตีตกคำร้องไปแล้วแต่กลับมีการอ้างว่าเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการไต่สวนของกกต.นั่นเอง วันที่ สิบแปด มิถุนายน หกหก นายพิธายื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการขอขยายระยะเวลา สิบห้า วัน ในบัญชีมีการแจ้งถือครองหุ้น ไอ ที วี ในฐานะผู้จัดการมรดกแต่ไม่ได้แจ้งว่าได้ขายหรือโอนหุ้นดังกล่าวให้แก่ภาสินน้องชายผู้เป็นทายาท นอกจากนี้ยังไม่ได้แนบเอกสารหลักฐานสำเนาคำสั่งฉบับจริงของศาลแพ่งทำให้ปปช.ได้แจ้งไปยังพิธาเพื่อขอเอกสารเพิ่มเติมด้วย ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน หกหก กกต.มีมติรับรองสสทั้ง ห้าร้อย คน โดยสสพรรคก้าวไกล หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการทั้งหมด ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกหก นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ยอมรับว่าการสอบสวนคดีหุ้น ไอ ที วี ของพิธานั้นค่อนข้างซับซ้อน มาถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม หกหก กกต.ขยายระยะเวลาการไต่สวนตามที่คณะกรรมการไต่สวนและสืบสวนของกกต.นั้นขอมา กรณีกล่าวหาว่านายพิธานั้นรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิสละ กรณีกล่าวหานายพิธาว่ารู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งแต่ยังรับสมัครเลือกตั้งสสตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสปี หกหก มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ในวันที่ เก้า วันที่ สิบ และวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หกหก ที่ประชุมกกต.มีการติดตามความคืบหน้ากรณีคำร้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง กล่าวหาพิธาถือครองหุ้น ไอ ที วี เข้าข่ายมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่ โดยเบื้องต้นกกต.อ้างว่าเป็นแค่การประชุมติดตามความคืบหน้าเท่านั้นและยังไม่มีการตัดสินใจใดๆกับการส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ จนกระทั่งวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หกหก ก่อนการเลือกนายกรัฐมนตรีหนึ่งวัน กกต.มีมติยื่นคำร้องถึงศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสมาชิกภาพสสของนายพิธาและนำเอกสารสามลังไปยื่นคำร้องกับสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ถัดมาไม่กี่ชั่วโมงศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่เอกสารว่าได้รับคำร้องของกกต.ไว้ในทางธุรการแล้วหลังจากนี้ขั้นตอนก็จะมีการนำเสนอเข้าคณะเล็กเพื่อกลั่นกรองก่อนจะบรรจุวาระเข้าที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีการประชุมประจำสัปดาห์ทุกวันพุธ ทั้งหมดนี้คือไทม์ไลน์และเรื่องราวสรุปอุปสรรคของนายพิธาในการขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแม้วันนี้จะไม่ผ่านการโหวตแต่การดำเนินการในศาลรัฐธรรมนูญยังคงดำเนินต่อไปจะซ้ำรอยฝันร้ายครั้งที่หนึ่งหรือไม่เป็นเรื่องที่ต้องติดตาม